ภาษาบาลีหนึ่งคำ คติธรรมประจำสัปดาห์ 240 อนวัชชะ หมายถึงสิ่งที่ไม่มีโทษ ชมรมบ้านธรรมะมทพ คำว่าอนวัชชะอ่านตามภาษาบาลีมาจากคำว่า นะ นอหนู แปลว่าไม่มี แปลงเป็นอานะ กับคำว่าวัชชะ หมายถึงสิ่งที่มีโทษ สิ่งที่ควรเว้น รวมกันเป็นอนวัชชะ แปลว่าสิ่งที่ไม่มีโทษ เป็นคำที่มีความหมายที่ลึกซึ้งมาก เพราะกล่าวถึงสภาพธรรมะที่เป็นความดีทั้งหมด คือกุศลธรรมทั้งหลายทั้งปวง เป็นสภาพธรรมะที่ไม่มีโทษ ไม่นำมาซึ่งผลที่ไม่ดีเลยแม้แต่น้อย ไม่เป็นโทษทั้งกับตนเองและผู้อื่น และที่สำคัญความดีอย่างสูงสุดคือ กุศลธรรมที่เป็นขั้นโลกุตระ ก็สามารถดับกิเลสได้ตามลำดับขั้น จนถึงความเป็นพระอรหันต์ ห่างไกลแสนไกลจากกิเลสโดยประการทั้งปวง ข้อความจากอัฏฐสาลินี พระอภิธรรมปิฎก ธรรมสังคณีปกรณ์ แสดงถึงความเป็นจริงของสภาพธรรมะที่ดีงามที่เป็นกุศลว่า เป็นสภาพธรรมะที่ไม่มีโทษ ซึ่งตรงกันข้ามและแตกต่างจากสภาพธรรมะที่เป็นอกุศลธรรมอย่างสิ้นเชิง ดังนี้คือ กุศลมีความไม่มีโทษ และมีวิบากเป็นสุข เป็นลักษณะ อกุศลมีโทษและมีทุกข์เป็นวิบาก เป็นลักษณะ ธรรมะเป็นสิ่งที่มีจริง เป็นจริงอย่างไรก็เป็นจริงอย่างนั้น ถูกคือถูก ผิดคือผิด ใครๆก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะสภาพธรรมะนั้นเกิดขึ้นเป็นจริงอย่างไรก็เป็นจริงอย่างนั้น จะเปลี่ยนสภาพธรรมะอย่างหนึ่งให้เป็นอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ เปลี่ยนเห็นให้เป็นได้ยินไม่ได้ เปลี่ยนความดีให้เป็นความชั่วไม่ได้ เปลี่ยนความชั่วให้เป็นความดีไม่ได้ เหล่านี้เป็นต้น นี้คือความเป็นจริง พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง เกื้อกูลให้มีความเข้าใจถูก เห็นถูกในสภาพธรรมะที่มีจริงตามความเป็นจริงว่า เป็นธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย ไม่ใช่เรา ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตน หาความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนในสภาพธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง ไม่ได้เลย ชีวิตของแต่ละบุคคลที่ดำเนินไปในแต่ละวันแต่ละวันนั้น เป็นไปตามการสะสมอย่างแท้จริง ซึ่งมีทั้งดีและไม่ดี ที่กล่าวว่าดีก็เพราะธรรมะฝ่ายดีเกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ เช่นศรัทธา หมายถึงความผ่องใสแห่งจิต หิริ หมายถึงความละอายต่อบาป โอตตัปปะ หมายถึงความเกรงกลัวต่อบาป อโลภะ หมายถึงความไม่ติดข้อง อโทสะ ความไม่โกรธ เป็นต้น ส่วนที่กล่าวว่าไม่ดีก็เพราะอกุศลธรรม มีโลภะ โทสะ โมหะ มานะ ความสำคัญตน มิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดเหล่านี้เป็นต้น ที่เกิดขึ้นทำกิจหน้าที่นั่นเอง ซึ่งทั้งหมดก็เป็นธรรมะ ไม่มีสัตว์บุคคล ไม่มีตัวตน สำหรับสิ่งที่ไม่ดีที่เป็นอกุศลกรรม ที่เกิดแล้ว เป็นไปแล้ว เป็นการกระทำที่เป็นโทษ ตรงกันข้ามกับกรรมที่เป็นกุศลอย่างสิ้นเชิง เมื่อได้กระทำอกุศลกรรมไปแล้ว ใครก็ไม่สามารถย้อนกลับไปตัดหรือลบล้าง ไม่ให้เป็นความไม่ดีได้ เพราะเป็นธรรมะฝ่ายไม่ดีเกิดขึ้นเป็นไปแล้ว ความไม่ดีก็ต้องเป็นความไม่ดี แต่สำหรับผู้ที่เห็นโทษของความไม่ดีแล้ว ก็สามารถขัดเกลาเริ่มต้นใหม่ สะสมในสิ่งที่ดีต่อไปได้ เป็นที่น่าพิจารณาว่าจะขัดเกลาละคลายสิ่งที่ไม่ดีได้อย่างไร หนทางเดียวจริงๆที่จะค่อยๆขัดเกลาสิ่งที่ไม่ดีให้ลดน้อยลงได้ ก็ต้องด้วยคุณความดีเท่านั้น เพราะเหตุว่าอกุศลเป็นสิ่งที่จะประมาทไม่ได้เลยทีเดียว ยกตัวอย่างท่านพระเทวทัตเป็นถึงเจ้าชายและได้ออกบวชในพระพุทธศาสนา ท่านก็ไม่เคยคิดว่าจะมีกิเลสมากจนถึงกับคิดที่จะปลงพระชนม์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเกิดขึ้นเป็นไปได้อย่างไร ก็เป็นธรรมะที่เกิดเพราะเหตุปัจจัย ตามการสะสมอย่างแท้จริง แสดงให้เห็นว่ากิเลสเป็นสิ่งที่ประมาทไม่ได้ แม้จะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม เพราะเหตุว่าจากเล็กๆน้อยๆนี่แหละ ที่สะสมไป ในที่สุดก็เป็นกิเลสที่มีกำลังมากได้ เพราะฉะนั้นแล้วเครื่องเกื้อกูลที่ดีที่สุดในชีวิตก็คือ พระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง ชีวิตของผู้ที่ได้ฟังพระธรรมได้อบรมเจริญปัญญา ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ดับกิเลสอะไรอะไรเลย อกุศลจิตเกิดขึ้นเป็นปกติธรรมดา แต่ก็มีปัญญาที่ค่อยๆดูขึ้น เข้าใจขึ้น ในความเป็นจริงของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏว่าเป็นธรรมะ เป็นสิ่งที่มีจริง เกิดขึ้นเป็นไปแล้วก็ดับไป พร้อมทั้งเห็นโทษของอกุศลที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง แล้วมีความละอาย มีความเกรงกลัวที่จะถอยกลับจากอกุศล ขัดเกลาให้เบาบางลง เพราะกิเลสของใคร ใครก็ขัดเกลาให้ไม่ได้ นอกจากอาศัยความเข้าใจธรรมะเท่านั้นจริงๆ เพราะถ้าไม่เริ่มขัดเกลาแล้ว นับวันก็ยิ่งจะพอกพูนสิ่งที่ไม่ดีมากขึ้น เป็นผู้ที่ห่างไกลแสนไกลจากความเป็นผู้ไม่มีโทษ เพราะบุคคลผู้ไม่มีโทษ กล่าวคือไม่มีอกุศลธรรมโดยประการทั้งปวงก็คือ พระอรหันต์เท่านั้น พระอรหันต์ไม่มีอกุศลธรรมใดๆเลย เกิดขึ้นอีกเลย กาย วาจา ใจ ไม่เป็นไปกับโทษใดๆทั้งสิ้น เพราะดับกิเลสทั้งหลายทั้งปวงได้หมดสิ้นแล้วนั่นเอง ดังนั้นจะขาดการฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมไม่ได้เลย เพราะความเข้าใจพระธรรมจะเป็นเครื่องอุปการะเกื้อกูลให้น้อมประพฤติในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม เว้นแต่จากสิ่งที่เป็นโทษได้ เพราะเป็นไปไม่ได้ที่ปัญญาความเข้าใจถูกเห็นถูก จะนำพาไปในทางที่ผิด จบภาษาบาลีหนึ่งคำคติธรรมประจำสัปดาห์ อนวัชชะหมายถึงสิ่งที่ไม่มีโทษ ชมรมบ้านธรรมะมสภ.สมาชิกเลขที่ 867 วันเสาร์ที่ 21 ตุลาคม 2566